ทำไมวันนี้อากาศร้อนจังนะ แอร์ก็เปิดไม่ได้ คุณยายทำไมแอร์เปิดไม่ได้หรอ โอ้พอดีว่าแอร์บ้านเสียนะ เสีย ฮะ เสีย เหรอ ใช่ใช่ใช่ปิดเทอมแบบนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนนะ ใช่คุณยาย แล้วจะไปไหนดีอากาศก็ร้อน ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ถ้านั้นเราลองดูดีกว่า ว่ามันมีที่ไหนให้เราไปได้ เอ๊ะ โปรโมชั่นสวนน้ำเหมือนใหม่ เปิดที่ฟาร์ม เล่นเสร็จเหนื่อยๆ กินหมูกระทะ เล่นกับสัตว์ได้ คุ้มประมาณ สองร้อยสามสิบสาม บาท โปรโมชั่น วันนี้คือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โอ้โห ดีจริงๆเลยนะ ถ้านั้นเราไปที่นั่นกันดีกว่า โอเค รอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วเราก็จะไปโอเคไหม ฮะ โอเค เฮ้ ไปก่อนดีกว่า ไม่ใช่พรุ่งนี้เช้า วันนี้เลย จริงเหรอ จริงเหรอเนี่ย โอเค แล้วชุดคุณยายล่ะจะใส่อะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะเตรียมให้ อ่า ใส่ชุดนี้ละกัน ปล่อยผมดีกว่า อ่า แล้วก็ อืม โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไปก่อนไปหาคุณยายเกิน น้อง มีออกไปเปลี่ยนก่อนได้เลย โอเค ถ้านั้นขอเป็นชุดนี้ โอ้โห นี่ไม่ใช่แล้วนะ ถ้านั้นเขาเป็นแบบนี้ก็ได้นะ โอเค มันดูแปลกๆสำหรับคุณยายเลยนะ